สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น BMW สามหนึ่งแปด ไอ เป็น E สี่สิบหก ปี สองพันหนึ่ง ครับ เครื่องดีเงียบแน่นไม่ดันไม่ควัน ติดง่ายเดินนิ่ง เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์ไม่รอไม่ลื่น ช่วงล่างดีไม่ดังขับนิ่ม บอดี้สวยหน้าหลังเดิมบางไม่เคยชน สีสวยทั้งคันไม่ซีดไม่ด้านไม่ลอก ภายในเดิมเบาะหน้าหลังเดิม คอนโซลสวยพรมเดิมติดรถ แอร์เย็นวิทยุเดิมติดรถใช้งานได้ปกติ กระจกไฟฟ้าสี่บานขึ้นลงครบ มองข้างไฟฟ้าใช้ได้ครบ กุญแจเซ็นทรัลล็อกระบบเดิมใช้งานได้ครบหมด ฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส บอดี้ไม่มีรอยเจาะ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นแท้ใช้น้อยครับ เจ้าของระบุไว้ว่าอย่างนั้น รถสมบูรณ์ แอร์แบ็ก เอ บี เอส เอ เอส ซี ใช้งานได้ครบ รถไม่มีไฟโชว์ เอกสารเล่มครบ ชุดโอนครบพร้อมโอน เลขตรงทุกอย่าง ไม่ใช่รถประมูล ขายพร้อมทะเบียนสวยๆ รถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยครับ